อ่ะ มาเริ่มเลยตอนที่ สอง ครับ ตอนแรกพูดเรื่องการป้องกันไปแล้วเนอะรอบนี้อยากจะมาพูดเรื่องการ scale damage กันบ้างครับ เหมือนเดิมครับ เป็นพื้นฐานตัวเกมซะเยอะอาจจะไม่ได้แบบดูจบแล้วไปทำ build เทพ พันแปดร้อยหกสิบห้า ไอ คิว อะไรขนาดนั้นหรอกนะครับ แต่น่าจะเห็นภาพรวมเรื่อง damage เกมมากขึ้นเท่านั้นเองครับ ใครที่ชอบคลิปประมาณนี้เนี่ยก็ขอคนละหนึ่ง sub เป็นกำลังใจให้กันนิดนึงแล้วกันนะครับ คือ damage เนี่ยมันมีประมาณนี้เลยครับ มันจะผ่านไอตัว สี่ กล่องอันนี้ ซึ่งเดี๋ยวผมจะมาอธิบายว่ามันคืออะไร มันจะเกิดจากตัวผู้เล่นเนี่ยทำ damage ใช่ไหมแล้วก็ผ่านกล่องนี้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  แล้วก็ออกมาเป็น damage สุดท้ายที่จะทำโดน monster ไม่สิ ยังไม่โดน monster แต่ว่าเป็น damage ก่อนที่ monster จะเอาไปหักล้างกับการป้องกันของมันนั่นเองครับ เรื่องแรกที่ผมอยากจะพูดถึงคือประเภทเหรอ ไม่ใช่ประเภท ลักษณะการทำ damage ละกัน คือมันจะมี damage ประเภท hit เนี่ยที่ผมวงเล็บไว้ hit กับ damage อีกประเภทหนึ่งคือ dot dot ย่อมาจาก damage over time คือ damage ที่แบบต่อเนื่องเรื่อยๆ ทุกวินาทีอะไรประมาณนี้ครับ คือ damage ลักษณะ hit เนี่ยมันจะเป็นการคือ damage hit เนี่ยมันจะเป็นการตีแล้วก็เลือดลดทีนึง ส่วน damage over time เนี่ยมันจะเป็นแบบลักษณะเลือดไหลอ่ะอ่ามันจะค่อยๆลดไปเรื่อยๆ ประมาณนี้ครับ คือ damage hit กับ damage over time เนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ได้ต่างกันอะไรมากหรอก แต่มันจะต่างกันที่วิธีการ scale ของตัว damage นั่นแหละ เช่น damage over time จะไม่สามารถ crit ได้ แต่ damage hit เนี่ยสามารถ crit ได้ damage over time ไม่สามารถ convert ได้อะไรแบบเนี้ยอ่ามันก็จะมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆสำหรับลักษณะการทำ damage สองแบบนี้อยู่ครับ นอกจากนั้นมันก็จะมี mechanism อีกเยอะแยะมากมายที่จะเห็นได้ในเกมนะครับ เช่น mod นี้จะ scale แค่ damage ประเภท hit เท่านั้น mod นี้จะ scale แค่ damage ประเภท damage over time เท่านั้นอะไรประมาณนี้แหละครับ ซึ่งวิธีการแยกก็ไม่ยากครับ damage ประเภท hit เนี่ยจริงๆแล้วให้เราจินตนาการว่ามี damage อะไรไปกระแทกหน้ามอนอ่ะอันนั้นคือเป็นฮิตหมดเลยครับ ส่วน damage over time เนี่ยมันจะเป็น damage ที่ทำให้เลือดมอนค่อยๆไหลใช่ไหมซึ่งจริงๆในตัวเกมอ่ะมันจะเขียนชัดเจนเลยครับว่า damage ในนี้ทำเป็น damage over time อ่ะหรือภาษาไทยผมไม่มั่นใจอาจจะเป็น damage ต่อเนื่องหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็คือวิธีการแยก hit กับ damage over time แบบง่ายๆนะครับอ่ะทีนี้ก่อนจะเข้าไปแต่ละกล่องเนี่ยผมจะมาพาดูประเภทของ damage ในเกมนี้หน่อยครับ คือประเภทของ damage เนี่ยมันจะมีอยู่ สอง ประเภท แล้วก็ ห้า ธาตุผมเรียกอย่างนั้นแล้วกันนะ damage เนี่ยที่ว่า สอง ประเภทมันคือมี attack แล้วก็ spell ซึ่ง attack กับ spell เนี่ยจริงๆก็มันก็คือโจมตีกับเวทใช่ไหมสาเหตุที่มันแยกเป็น สอง แบบนี้เพราะว่ามันจะมีลักษณะการ scale damage ที่แตกต่างกัน ซึ่งเดี๋ยวในแต่ละกล่องเนี่ยจะได้เห็นว่ามันต่างกันยังไงนะครับ แล้วก็ไม่ว่าจะ attack หรือ spell เนี่ยมันก็จะมี ห้า ธาตุด้วยกันเสมอคือ physical ไฟ cold lightning chaos หรือกายภาพไฟน้ำแข็งสายฟ้าแล้วก็ chaos ครับ ทีนี้เดี๋ยวมาดูกันว่าการ scale damage เนี่ยมันเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ก็เริ่มจาก damage นะครับ มันจะเข้ามาในกล่องนี้ที่เขียนว่า flat ก็คือ flat damage ของตัวละครเราหรือของ skill เราเนี่ยแหละครับ แล้วก็จะผ่านการ conversion กับ gain นิดนึงนะครับ conversion คือการเปลี่ยนธาตุกับ gain นี่คือได้เพิ่มมาประมาณนั้นนะครับ ส่วน multiplier ก็คือพวก mod ต่างๆ ในตัวละครเราที่มันเพิ่มหรือลดหรือว่าจะเป็นเพิ่มแบบ increase แบบ more เนี่ยทุกคนน่าจะเคยได้ยินนะก็จะอยู่ในกล่องนี้ และสุดท้ายเนี่ยมันก็จะคำนวณว่าจะ crit หรือไม่ crit ถ้า crit เนี่ยก็จะคูณตัว crit bonus เข้าไปอีก แล้วก็ออกมาเป็น damage output แต่ damage ประเภท damage over time เนี่ยเห็นว่ามันจะมีเส้นประอยู่คือ เหตุผลเพราะว่ามันข้ามไอตัว conversion กับ gain ไป มันมันไม่สามารถ convert ได้แล้วมันไม่สามารถ gain ได้ แล้วก็มาโดนตัว multiplier scale เพิ่ม แล้วก็มันจะข้าม cri ไปเพราะว่า damage over time มันไม่สามารถ cri ได้นะครับ อ่ะประมาณนี้ มาดูที่กล่องแรกกันเลยดีกว่า คือยังไม่ต้องอ่านอะไรที่อยู่ในจอนี้นะ เดี๋ยวผมจะค่อยๆชี้ให้ดูว่าทุกคนจะต้องดูอะไร อ่ะ flat damage ครับกล่องแรก คือมันจะมีประเภท attack กับประเภท spell ใช่ไหมที่จะหา flat damage ได้เอ่อคนละที่กันผมอธิบาย flat damage ก่อนละกัน จริงๆ ให้ดูเลยนะจะเห็นภาพกว่า flat damage เนี่ยคือ damage แบบเนี้ยแบบตัวเลขที่แบบว่าเออเป็น range เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่อันเนี้ยเขาเรียก flat damage อ่ะอย่างของเวทอย่างเงี้ยมันก็จะเขียนว่าแบบเนี่ยสมมติ skill spark ใช่ไหมคือทำ damage หนึ่งถึงสิบจนถึงแปดถึงหนึ่งร้อยแปดสิบเก้า damage สายฟ้าอ่ะอันนี้ก็เป็น flat damage ซึ่งสังเกตว่าการโจมตีเนี่ย flat damage จะมาจากอาวุธครับ จะมาจากอาวุธซะเยอะ แล้วก็ตัว skill เนี่ยมันจะมีสิ่งที่เรียกว่า attack damage เป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของ base อ่ะก็อันนี้ แปดสิบถึงสองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมอ่า base ก็คือไออันนี้แหละของอาวุธเรา มันก็จะได้เป็นสมมุติ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมก็จะเอาตัวเลขนี้มาคูณ ศูนย์จุดแปด แล้วก็กลายเป็น flat damage ของเรา ทีนี้สายโจมตีมันจะมีความพิเศษอย่างหนึ่งคือมันสามารถหา flat damage ได้จากที่อื่นด้วย เช่นแหวน Iron Ring เห็นป่ะมันจะมี implicit ที่บอกว่าเพิ่ม damage กายภาพให้การโจมตีเนี่ยหนึ่งถึงสี่อ่าหรือว่าจะอาจจะเป็นแหวน breach ที่แบบใน ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดสอง เขาทำมาให้ก๊อปกันนะที่มันแบบ prefix เป็น add flat damage ไม่ว่าจะเป็นไฟ lightning cold อะไรเงี้ยเยอะมากๆอ่าอันนี้ก็คือจะเป็นของสายโจมตีนะครับ สามารถได้ flat damage เพิ่มเข้ามา ทีนี้สาย spell เนี่ยสาย spell มันจะหา flat damage ได้จากน่าจะที่เดียวเลยมั้งคือตัว skill มันเองอ่าซึ่งตัว skill มันก็จะมีเขียนแหละว่ามันจะมี flat damage เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่ตั้งแต่เลเวลหนึ่งถึงเลเวลยี่สิบใช่ไหมอ่าแล้วพอมันหาได้จากที่เดียวเนี่ยมันก็จะเป็นเหตุผลว่าทำไมสายเวทเนี่ยวิธีการ scale damage ที่ดีที่สุดคือการดัน level gem เข้าไปให้ได้แบบเยอะมากที่สุด เพราะว่ามันเอา flat จากที่อื่นไม่ได้แล้ว มันจะเอา flat ได้จากตัว skill อย่างเดียวนะครับ ก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือเอ่อพวก skill เวทเนี่ยมันมี flat damage ในตัวใช่ไหม ลักษณะการทำอาวุธมันก็จะไม่เหมือนอ่า skill พวกโจมตีที่มันจะแบบต้องหา flat damage เยอะๆ แต่ว่าอาวุธของสายเวทเนี่ยมันก็จะเป็นบวก level gem บวก cri บวก cast speed อะไรพวกนี้แทนเนาะอ่ะมันก็จะต่างกันนิดนึง แล้วก็อ่า spell เนี่ยยิ่งเลเวลสูงเท่าไหร่เนี่ย flat damage มันจะยิ่งทวีคูณเพิ่มขึ้นเท่านั้น ประมาณนี้ครับ พอเราได้ flat damage มาแล้วปุ๊บเนี่ยกล่องเนี้ยก็ไม่มีอะไรเลย พอได้ flat damage แบบรวมๆกันแล้วสมมติของสายโจมตีเนี่ยก็รวมๆกันมาอยู่ใน flat damage แล้วก็ออกไปเป็น flat damage ของสายเวทก็เอาตัว skill เนี่ยแหละเลเวลเท่าไหร่ได้เท่าไหร่ก็เอามาเป็น flat damage เลย ทีนี้กล่องถัดไปครับ ถ้าทุกคนจำได้ กล่องถัดไปคือ conversion กับ gain ใช่ไหม conversion กับ gain เนี่ยจริงๆ อันนี้ค่อนข้างยากที่จะอธิบาย แต่ว่ามันจะเป็นสอง mechanic ที่ช่วยดัน damage เราได้ เอา conversion ก่อนละกัน conversion เนี่ยอย่าเพิ่งดูรูปอะไรนะ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟัง conversion เนี่ยคือง่ายๆ คือมันเป็นการแปลง เอ่อประเภทของ damage นั่นแหละ เช่น กายภาพเป็นน้ำแข็งอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ยกตัวอย่างเช่น skill Ice Shot ที่ทุกคนเห็นอย่างเงี้ยมันจะมีเขียนว่า convert เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ damage กายภาพเป็น damage น้ำแข็ง แปลว่าถ้าสมมติเราใช้ธนูอันนี้นะ เนี่ยที่มี สามร้อยถึงหกร้อย damage กายภาพเนี่ย มันก็จะเอา เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของอันนั้นอะ convert ไปเป็น damage น้ำแข็ง อ่ะถ้าเราใช้ skill Ice Shot นะ ประมาณนี้ ทีนี้เออสำหรับ damage conversion เนี่ยสิ่งหนึ่งที่ต้องรู้ก็คือไม่สามารถ convert เกิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ได้นะ ถ้า convert เกิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะตัวเกมมันจะเหมือนปรับ ratio ให้สุดท้ายมันมาอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่ดีอ่ะเช่นสมมติว่าแบบตอนนี้ผมมี physical สามสิบ แล้วก็น้ำแข็ง เจ็ดสิบ ใช่ไหม ถ้าสมมุติว่าแบบมันเป็น physical ห้าสิบ แล้วก็น้ำแข็ง เจ็ดสิบ อย่างเงี้ยมันก็จะปรับ ratio ทั้งสองอันเนี้ยลงมาให้มันเหลือแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่ดี อาจจะเป็นแบบ สี่สิบ กับ หกสิบ แล้วกันอ่ะคือมันจะไม่เกมมันจะไม่ปรับเพิ่มให้มันจะลดทั้ง สองอันจนกว่ามันจะเหลือพอดี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์อืมประมาณนี้ครับอ่ะทีนี้ skill Ice Shot เนี่ยเวลามันเกิดการ convert ขึ้นอ่ะอ่ะมันจะอยู่ที่ stage แรกก็คือ damage conversion จริงๆแล้วมันมีสอง stage เดี๋ยวผมจะอธิบาย stage แรกก่อนไอ้ขั้นแรกเนี่ยมันคือเกิดจากตัว skill เองครับ ตัว skill มันจะเอ่อบอกว่า convert เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือสาเหตุที่ผมวาดเป็นรูปแบบนี้ เพราะว่าผมจะให้ทุกคนจินตนาการเป็นท่อน้ำครับ แล้วเราไอ้ตรงข้าวหลามตัดเนี่ยคือวาล์วน้ำที่เราสามารถปรับได้ให้มันแบบ convert อะไรเป็นเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยเนาะอ่าสมมุติว่าอันนี้เราเข้ามา physical ใช่ไหมตรงนี้เป็น physical แล้วเราปรับวาล์วตรงนี้ให้มันเป็นแบบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะน้ำมันก็จะไหลมาตรงเนี้ยถูกป่าวะเออนั่นแหละแต่ว่ามันจะไหลมาเนี่ยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์จริงๆมันต้องปรับวาล์วตรงนี้แต่ช่างมันเถอะอ่ะไหลมา เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ออกท่อนี้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็เป็น physical ของเดิมอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ลงมาเป็นถังรวม damage ก็จะได้เป็น physical สามสิบ แล้วก็น้ำแข็ง เจ็ดสิบ ประมาณนี้อ่ะอันนี้คือการ convert damage ในกรณีที่เรายังไม่มีอะไรเลยนะ เราแบบสมมุติว่าแบบเราเอา skill Ice Shot ปั้งใส่เข้าในตัวเราแล้วก็ไปยิงเลยโดยที่เราไม่มีไอเทมไม่มี passive tree อะไรเลยนะ damage มันก็จะออกมาประมาณนี้แหละ ทีนี้ damage conversion เนี่ยมันจะสามารถ convert แบบเอ่อจากไอเทมหรือจากอย่างอื่นได้ด้วยไอพวกไอเทมหรืออะไรพวกเนี้ยมันจะอยู่ stage สองหรือขั้น สอง เมื่อกี้เนาะเรา convert จาก Ice Shot ใช่ไหมหนึ่งร้อย physical เนี่ยออกมาเป็น สามสิบ physical แล้วก็ เจ็ดสิบ cold สมมุติว่าเราใส่ไอเทมเนาะ Whisper of the Brotherhood เนี่ยที่ convert ร้อยเปอร์เซ็นต์ของ damage น้ำแข็งอะ convert ไปเป็น lightning อะก็เนี่ย damage น้ำแข็งมันก็จะไหลลงท่อมาใช่ไหมแล้วเราก็ไอ้เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ที่ออกมาจากท่อเนี้ยเราก็จะ convert ทั้งหมดอะร้อยเปอร์เซ็นต์อะเป็น lightning เลยอืมร้อยเปอร์เซ็นต์ของ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์อะเนาะเออแปลว่าขาออกเนี่ยมันจะไม่มี damage น้ำแข็งแล้วอ่ะแต่ว่าตรง physical เนี่ยยังอยู่เหมือนเดิมนะเพราะว่าเรายังไม่ได้ทำอะไรกับมัน ทีนี้มันก็จะลงมาในถัง damage กลายเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ physical เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ lightning ต่างจากเมื่อกี้เนาะเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ cold อันนี้เป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ lightning ตอนเราใส่ Whisper of the Brotherhood อืม damage ยังไม่ได้เพิ่มอะไรนะ แค่เปลี่ยนวิธีการ convert เฉยๆอ่ะประมาณนี้ครับ ทีนี้ มาขั้นสุดยอดของการ convert damage ครับ คือสิ่งที่เรียกว่า gain อันนี้ทุกอย่างเหมือนเดิมเลยนะ Ice Shot ลงมาตรงนี้ สามสิบ ตรง เจ็ดสิบ ใส่ Whisper of the Brotherhood เจ็ดสิบ ตรงนี้ไม่มีโคและกลายเป็น Lightning หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะลงมาถังเนี้ยจะมี สามสิบ Physical แล้วก็ เจ็ดสิบ Lightning เท่านี้เลยนะ เหมือนเดิม แต่บังเอิญเราไปใส่ธนูด้วย ธนูอันเนี้ยธนูอ่านว่า Wrath เนี่ย เออ มันเขียนว่าเอ่อการโจมตีเนี่ยจะ gain จำ keyword นี้ไว้นะครับ gain ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ damage เป็น damage น้ำแข็งเพิ่มเติมอ่ะแปลว่าสมมุติว่า สิบเปอร์เซ็นต์เลยแล้วกัน เวลาที่เรามี mod เนี้ย มันจะเอา สิบเปอร์เซ็นต์ของ damage ต้นอ่ะอ่ะ convert มาเป็น damage น้ำแข็ง สิบเปอร์เซ็นต์เพิ่มแบบนี้เลย ก็จะได้เป็น damage น้ำแข็ง สิบเปอร์เซ็นต์ลงในถัง damage สุดท้ายกลายเป็นสุดท้ายแล้วเนี่ย เรามี สามสิบ เจ็ดสิบ แล้วก็ สิบ กลายเป็น หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์แปลว่าไอการ gain damage อ่ะมันทำให้เรามี damage มากขึ้นนั่นเองครับอ่ะอันนี้คือเบื้องต้นสาม scenario สำหรับการ convert แล้วก็ gain damage ทีนี้มีอีกอย่างหนึ่งที่ต้องรู้คือ หลังจากที่เรา convert damage ไปแล้วเนี่ย ถ้าเราอยาก scale damage อ่ะเราจะต้อง scale damage ปลายทางเท่านั้น แปลว่าสมมุติว่าใน scenario นี้นะ เราอ่ะจะทำ damage เป็น damage สายฟ้ามากที่สุดใช่ไหม เวลาที่เราอัพ damage physical แบบ increase damage physical หรือ increase cold damage อ่ะเออในแบบเออใน passive tree หรือในอะไรก็ได้ มันจะมันจะเพิ่มแค่ส่วนนี้ครับ ส่วนนี้ส่วน physical กับส่วน cold ที่แบบเป็นส่วนน้อยมากๆ แปลว่าถ้าเราเล่นแบบเนี้ย เราควรจะหา mod ที่ scale lightning damage ให้ได้มากที่สุดครับ อ่ะ เราก็จะ scale อ่า part ที่เป็นแบบส่วนที่มากที่สุดอะเนาะ เราคงจะไม่ไป scale cold damage ด้วย เพราะว่าบางคนบอกว่า เฮ้ยเนี่ย Ice Shot มันเปลี่ยนเป็นน้ำแข็งก่อนไม่ใช่เหรอ ถ้าเราเพิ่ม damage น้ำแข็งเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยมันก็จะเยอะขึ้นก่อนจะ convert มาเป็น damage สายฟ้าหรือเปล่าไม่ใช่นะครับ คือการ scale damage มันจะเกิดขึ้นตอนอยู่ในถังอะเอาอย่างนี้ดีกว่า คือมันจะ convert อะไรให้เสร็จก่อนแล้ว ไม่ว่า mod อะไรก็ตามมันจะมาสเกลที่อยู่ในถังนี้ครับอืมแปลว่าถ้าเราเพิ่ม damage น้ำแข็งไปอะ part ที่มันโดนคือ part สิบเปอร์เซ็นต์ที่เราได้จากไอ้ธนูนี้เท่านั้นไม่ใช่ part ที่แบบก่อน convert damage น้ำแข็งนะครับ อันนี้สำคัญมากใน poe สอง ต้องจำไว้อืมอ่ะสำหรับ damage conversion ประมาณนี้ครับ ทีนี้ stage ถัดไปเนี่ยหลังจาก conversion กับ gain เสร็จปุ๊บ มันจะมา part ของ multiplier ที่เป็นการ scale จาก mod ของ item หรือว่า mod จาก passive tree ของเราเนี่ยเอามายำรวมกันครับ อ่ะ เหมือนเดิม อันนี้คือ damage multiplier นะครับ ยังไม่ต้องดูตัวอักษรอะไรในรูปทั้งนั้นเลย เพราะว่ามันเยอะมาก เดี๋ยวผมจะค่อยๆชี้ให้ดู damage multiplier เนี่ยมันเกิดขึ้นเป็นสอง stage ก็คือการ increase กับ reduce อ่ะ กับอีก stage หนึ่งคือ more กับ less อืมประมาณนี้เลยมันจะเป็นสอง keyword ที่คนถามกันว่ามันต่างกันยังไงมันต่างกันยังไงอะไรประมาณนี้เนาะซึ่งผมอธิบายสั้นๆเลย increase กับ reduce เนี่ยมันคือการบวกทบเข้าไป แต่ more กับ less เนี่ยมันคือการคูณอืมก็แน่นอนว่าการคูณอ่ะมันก็จะได้ผลลัพธ์ที่เยอะกว่าอยู่แล้วเนาะอ่ะทีนี้มาดูคือจะเข้ากล่องเนี้ยมันเป็น flat damage หลังจากที่ convert มาแล้วเนอะหลังจากที่ convert จากถังเนี่ยมาแล้ว มันก็จะมาเข้า multiplier มาเข้าไอตัว increase กับ reduce ก่อนอ่ะสมมุติว่าตัวละครเราเนี่ยมีสอง mod นี้แล้วกันใน passive tree ก็คือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เพิ่ม attack damage กับ สามสิบเปอร์เซ็นต์เพิ่ม damage น้ำแข็งอ่ะวิธีการทำงานของมันก็คือมันจะเอาเออสมมุติว่า Ice Shot เมื่อกี้เนาะ Ice Shot เป็น skill โจมตี แล้วก็มี tag น้ำแข็งพอดีอ่ะมี tag น้ำแข็งปุ๊บมันก็จะเอาสองเนี้ยรวมกันน่ะยี่สิบบวกสามสิบ เป็น ห้าสิบ แล้วก็คำนวณจาก base damage หลังจาก convert มานี่ผมเอาให้มันดูง่ายๆนะ ไม่ได้ผ่านการแบบว่า อันนี้จะสเกลแค่ part damage น้ำแข็ง ผมสมมุติว่ามันเป็น damage น้ำแข็งมา ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเลยแล้วกันนะครับอ่ะเท่ากับว่าอันเนี้ยห้าสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะมันก็จะบวกเข้าไป ห้าสิบ ครับ damage ออกจากกล่องไอ้ increase กับ reduce เนี่ยก็จะเป็น ร้อยห้าสิบอ่ะทีนี้ถ้าสมมุติว่าผมมี reduce เนี่ยมันก็จะเป็นอีกบรรทัดหนึ่งใช่ไหมซึ่งมันก็จะเอามาหักลบกันสมมุติผมมีเออสิบเปอร์เซ็นต์ reduce แล้วกันมันก็จะเอาเนี่ยยี่สิบบวกสามสิบลบสิบอะไรเงี้ยมันก็จะเหลือ สี่สิบ เลยนะ แต่นี้ผมไม่มีอ่ะมันก็จะเป็น ห้าสิบ แล้วก็ damage ออกมาเป็น ร้อยห้าสิบ หลังจากนั้นมันจะมาเข้ากล่องที่เขียนว่า more กับ less more ลักษณะการทำงานของ more กับ less คือเป็นตัวคูณเลยจริงๆนะ คือเช่นเนี่ยผมมี mod คล้ายๆกันแต่ไม่ใช่ increase แต่ว่าเป็น more ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ more attack damage กับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ more cold damage ลักษณะการทำงานของมันก็คือมันจะเอา damage มาคูณ หนึ่งจุดสอง คือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะนะคูณ หนึ่งจุดสอง แล้วก็ สามสิบเปอร์เซ็นต์ก็คือคูณ หนึ่งจุดสาม เอา ร้อยห้าสิบ คูณ หนึ่งจุดสอง คูณ หนึ่งจุดสาม แล้วก็จะได้ สอง สาม สี่ ไอการคูณเนี่ยลำดับไม่สำคัญนะ คุณจะคูณอะไรก่อนก็ได้ คูณ หนึ่งจุดสาม ก่อนก็ได้ คูณ หนึ่งจุดสอง ทีหลังอะไรเงี้ย มันก็ได้ สอง สาม สี่ เท่าเดิม อืมทีนี้สิ่งที่เห็นก็คือ สมมุติอันเนี้ยมี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เท่ากันใช่ไหม จาก หนึ่งร้อยอ่ะมันกลายเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็คือได้เพิ่มมา ห้าสิบ แต่ว่าจาก หนึ่งร้อยห้าสิบ อ่ะ อันนี้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เหมือนกันนะ แต่ว่ามันได้เพิ่มมาแบบประมาณ แปดสิบสี่ เลยอ่ะ อืม เพราะว่ามันมันเป็นการเอา หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสาม มาคูณ ไม่ได้คิด ไม่ได้คิดไอ้ห้าสิบ แล้วเอามาบวกแบบเดิมแล้วครับ ทีเนี้ยเป็นเหตุผลว่าทำไมเขาถึงบอกว่า mod more เนี่ยมันดีมากๆ แล้วก็ถ้าหา mod more ได้เนี่ยให้เอา mod more ก่อนแทนที่จะเป็น mod increase นะครับ แต่ว่าก็เข้าใจแหละมันไม่ได้หาได้เยอะขนาดนั้นนะนะ แต่อย่างหนึ่งที่ทุกคนอาจจะคุ้นเคยอาจจะเป็นเอ่อตัว Keystone Pain Attunement หรือเปล่าที่เราจะได้ more spell damage ตอนที่เราเป็น low life นะครับอ่ะประมาณนี้ครับสำหรับ damage multiplier ก็จะได้เป็น damage output ทีนี้กล่องถัดไปครับก็คือ นี่เนาะ multiplier จบไปแล้ว มันก็จะเป็น cri ถ้า cri ได้นะ ถ้าสมมุติว่าเราอัพ resolute technique ที่เรา cri ไม่ได้เนี่ยมันก็จะข้ามกล่องนี้ไปเลย แต่ว่าถ้ามัน cri ได้มันก็จะมาเข้ากล่องต่อไปครับ ที่เป็นกล่องที่ยากมาก นี่ครับ cri damage เข้ามาเกมก็จะคำนวณว่า cri เปล่าวะ ถ้า cri มันก็จะเอา damage ไปคูณ cri bonus เลย ก็คือเป็นตัวคูณเหมือนกัน ถ้าไม่ cri ก็จะได้ damage เท่าเดิม แค่นั้นเลยครับ ง่ายไหมสำหรับการ cri ผมล้อเล่นนะครับ จริงๆ cri เนี่ยมันก็ง่ายแบบนี้จริงๆแหละ แต่ว่าผมอยากจะอธิบายเบื้องลึกสำหรับไอตัว critical นิดนึง เพื่อที่ทุกคนจะได้เข้าใจว่าทำยังไงเราถึงจะมีโอกาส cri ได้มากขึ้น นิดนึงเข้าใจเพิ่มนิดนึงอ่ะ cri เนี่ยอ่ะรูปเยอะอีกแล้ว อย่าเพิ่งมองอะไรนะ ผมจะให้ดูว่าผมจะอธิบายประมาณนี้ ในเรื่องของการ cri เนี่ยมันจะประกอบไปด้วย สอง กล่องคือ base cri แล้วก็ไอ้พวก increase ทั้งหลายที่เอามาเพิ่มโอกาส cri อืม base cri เนี่ยสายโจมตีกับสายเวทมีวิธีการคิดไม่เหมือนกัน สายโจมตี base cri จะเอามาจากธนู เพราะฉะนั้นไม่ใช่เอามาจากธนูพูดผิดเอามาจากอาวุธครับ ทีนี้แปลว่าอาวุธทั้งหลายที่เราอยากจะใช้ในสายโจมตี ถ้าอยากเล่นสาย cri เนี่ยจะต้องหา base cri ให้ได้เยอะมากๆ อย่างอันเนี้ย สิบเปอร์เซ็นต์เพราะว่ามันมี mod บวก ห้า cri chance เนาะนี่อาวุธนี้ สิบเปอร์เซ็นต์สังเกตว่าอันเนี้ย skill Lightning Arrow เห็นปะมันไม่มีอะไรเกี่ยวกับ critical เลยอ่าแต่ว่าในอาวุธมี แล้วพอมาดู spell ปุ๊บ spell อ่ะ spell มี base cri อยู่ อันเนี้ยเป็น base cri อยู่ เก้าเปอร์เซ็นต์แต่ในอาวุธอะถ้าไปดูใน staff หรืออะไรเงี้ยเออมันไม่มี cri นะ เพราะงั้นจริงๆแล้วเนี่ย base cri ของสายโจมตีกับสาย spell อะมันมาจากคนละที่กันอ่ะอันนี้ก็เข้าใจเนาะทีนี้มันจะมีกรณีพิเศษนิดนึงที่เราอาจจะได้เพิ่มได้ base cri เพิ่มมาจากที่อื่น เช่น อันนี้เนาะเป็น keystone ของ Amazon Critical Strike มันจะเขียนว่า gain additional critical hit chance เท่ากับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวมันจะโดน nerf เหลือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์เนาะใน patch ศูนย์จุดสาม อ่ะอ่ามันบอกว่าไอ้ที่ไอ้ไอ้ chance to hit โอกาสตีโดนอ่ะที่เกินมา สิบห้าเปอร์เซ็นต์อ่ะจะเพิ่มเป็น critical hit chance ให้กับการโจมตีนี่มี attack อยู่ข้างหลังอืมแปลว่าอันเนี้ยพอเรามีโอกาสตีโดนเยอะขึ้นเนี่ย มันก็จะคำนวณเป็น base critical hit chance แล้วก็รวมเข้าไปในกล่อง base crit ด้วย อันนี้ของ Amazon เนาะ ต่อไปครับตัวอย่างที่เพิ่งเห็นกันในลีกนี้เลย ศูนย์จุดสาม Hollow Palm Technique ครับ ที่ถูกเพิ่มเข้ามามันจะมีบรรทัดนี้ที่บอกว่าบวก ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ critical hit chance ต่อ สิบ energy shield ที่ใส่อยู่ในเกราะเกราะที่คือแบบทุกส่วนเลยนะ เสื้อหมวกถุงมือรองเท้าอะไรประมาณเนี้ยอ่ะอันเนี้ยก็จะโดนบวกเป็น base cri เหมือนกันครับ ทีนี้ base cri เนี่ยมันก็หาได้ประมาณนี้แหละ มันอาจจะมีที่อื่นที่ผมอาจจะไม่รู้อีก เช่นใน passive tree มันจะมี node หนึ่งที่บวก base cri อยู่ผมจำไม่ได้ แต่ว่าทุกคนน่าจะพอเห็นภาพนะลักษณะของ base cri มันจะเป็นประมาณนี้ ทีนี้มันจะมาดูกล่อง increase และกล่อง increase ก็ตรงตัวมากเลย อันนี้อย่างใน เอ่อ amulet อันนี้เนี่ยมันก็จะมีเนี่ย increase critical hit chance นะ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ เนาะมันก็จะเอามาคำนวณตรงเนี้ยทีเนี้ยอันเนี้ยใน passive ก็มีเหมือนกันเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ increase critical hit chance มันเวลาคำนวณมันก็จะเอาเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ กับ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะมันรวมกันกลายเป็น สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็คำนวณออกมาว่าเออจาก base cri เมื่อกี้ รวมที่เพิ่มไปเมื่อกี้ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือยัง เออถ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วมันก็ cri ชัวร์แต่ถ้าไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็มาดูว่าแบบ cri หรือไม่ cri อะไรประมาณนี้เนาะอืม ทีนี้เพื่อไม่ให้สับสนครับผมมีวิธีการดูง่ายๆระหว่าง อ่า base cri กับ increase เนี่ยดูยังไงสาเหตุที่ต้องดูเอาสาเหตุที่ต้องดูก่อนดีกว่าสาเหตุที่ต้องดูให้เป็นเพราะว่าจริงๆแล้วในเกมเนี้ย base cri คือโหดกว่ามากๆถ้าคุณมี base cri แค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ การที่คุณจะทำ cri ให้ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณต้องหา increase แบบสมมุตินะ สองพันเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยมันเป็นไปไม่ได้มันเป็นไปไม่ได้ในเกมนี้คุณอาจจะต้องเลเวลห้าร้อยอ่ะเพื่อที่จะแบบมีแบบ cri ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะจาก base cri ห้านะผมประชดนะผมพูดเล่นแต่หมายถึงว่ายิ่ง base cri คุณต่ำอ่ะคุณจะต้องหา increase เยอะมากๆเพื่อที่จะ cri ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วมันยากครับมันเป็นไปไม่ได้ที่เราจะหาเปอร์เซ็นต์เยอะขนาดนั้นเพราะฉะนั้น base cri เนี่ยมันโกงมากๆเราก็เลยต้องแยกให้ออกว่าอันไหนมันโหดกว่ากันอย่างเช่นถ้าผมมองเงี้ยรู้เลยโอ้อันนี้บวกเข้า base cri โคตรโหด อย่างธนูเนี้ยโอ้อันเนี้ย mod เนี้ยบวกเข้า ห้าเปอร์เซ็นต์ base cri เลยนะโหดกว่าเยอะเลยเทียบกับอันเนี้ย สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่ใช่ base cri ไงมันเลยไม่โหดเท่าไหร่มันมาอยู่กล่องนี้ อ่ะเราก็เลยต้องดูให้ออกลักษณะง่ายๆคือพูดง่ายๆคือถ้ามีคำว่า increase อ่ะมันก็คืออยู่กล่องนี้ถ้ามันไม่มีคำว่า increase อ่ะก็คืออยู่กล่อง base cri เอ้ยเอ้ยอันนี้เหมือนผม spoil build ลีกหน้าเลยว่ะแต่ว่าเออนั่นแหละอันนี้โกงมากครับ base cri อ่ะสำหรับ cri ตรงนี้ก็จบไปแล้ว จริงๆก็จบแล้วนี่หว่าการ scale damage เนี่ยก็มีประมาณนี้เลย recap อีกรอบนึงอ่ะ flat มันก็จะแบ่งเป็นการโจมตีกับเวทใช่ไหมการโจมตีเอา flat มาจากอาวุธหรือแหวนหรือถุงมือหรืออะไรก็แล้วแต่เวทเอา flat มาจากตัว skill มันเองแล้วก็มา conversion กับ gain อ่ะ conversion มันก็จะเปลี่ยนธาตุ damage อะไรทั่วไปแล้วก็เปลี่ยนเป็นธาตุไหนแล้วก็ต้องสเกลแต่ธาตุนั้นเท่านั้นนะครับธาตุก่อนหน้าไม่มีผลแล้วไม่ต้องไปอัพพวก mod increase more เกี่ยวกับธาตุนั้นอะไรอย่างเงี้ยส่วน multiplier เมื่อกี้นะก็มี increase กับ more increase เป็นการบวกทบไปส่วน more เนี่ยก็จะเป็นการคูณ ซึ่งจะได้ผลดีกว่าครับต่อไปก็คือ cri cri เนี่ยก็จะต่างกันสำหรับสายโจมตีกับเวทอีกแล้วโจมตีเอา cri มาจากอาวุธเวทเนี่ยเอา cri มาจาก base skill มันเองพอได้เป็น base cri ปุ๊บก็อาจจะมี base cri จากที่อื่นจาก passive tree จากนู่นจากนี่มารวมด้วยพอเป็น base cri จริงๆแล้วเนี่ยก็จะเอาไป increase ต่อพอไป increase ต่อก็จะมาดูว่าแบบโอกาส cri สุดท้ายของเราอ่ะคือเท่าไหร่แล้วเกมมันก็จะดูว่าแบบเออ cri หรือไม่ cri อะไรประมาณนี้เนาะทีนี้ผมอยากจะให้ดูสี่กล่องนี้นิดนึงว่ามันสรุปอะไรให้ฟังได้บ้าง คือเวลาที่เราอยาก damage เยอะๆอ่ะเราจะต้องสเกลแบบกล่องใดกล่องหนึ่งให้เยอะมากๆหรือสเกลมากกว่าหนึ่งกล่องให้ได้เยอะๆครับผมยกตัวอย่างบิวหนึ่งละกันที่โหดมากๆในลีกก่อนๆนั่นก็คือ build Archmage ครับ build Archmage เนี่ยมีดีตรงกล่องไหน Archmage มีดีตรงกล่อง gain ครับ เพราะว่า Archmage อะใน patch ศูนย์จุดหนึ่ง มั้ง มันให้ หกเปอร์เซ็นต์ต่อ ร้อย mana ป่ะ ถ้าสมมุติว่าเรามี หกพัน mana อย่างเงี้ย เราก็จะได้แบบโอ้สามสี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ gain อะไรประมาณนี้ซึ่งไม่น่าจะมีบิวไหนอะหาไอ้ part gain damage ได้เยอะขนาดนี้แล้วครับ มันก็เลยมี damage ที่แรง แล้วก็พร้อมกับ Archmage มันเป็นการ scale defense ด้วยแต่อันนี้ไม่ได้อยู่ในหัวข้อนี้เนาะอ่ะต่อไปครับคือเอ่อสมมุติอยาก scale flat ใช่ไหม สายโจมตีก็ใช้อาวุธที่ดีที่สุดในโลกไปเลยอ่ะหรือว่าคุณจะเป็น Ritualist ก็ได้ อันนี้เป็นสาเหตุที่ทำไม Ritualist มันโกง เพราะมันใส่แหวนได้ สาม วงครับ ใส่แหวนได้ สาม วงไม่พอ มันยังมี passive ที่เพิ่มผลของแหวนไปอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์อีก แหวนเป็นไอเทมที่มี flat damage แบบเยอะมากๆเลยนะ คลาสอื่นใส่ได้ สอง วง ไอ้นี่ใส่ได้ สาม วง แถมมีสเกล ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ใส่เข็มขัดสมมุตินะ Ingenuity ก็จะสเกลเพิ่มขึ้นไปอีก อ่ะ อันนี้ก็คือสมมุติว่าคุณอยากเล่นแบบ flat damage เยอะมากๆอย่างเงี้ย แล้วเดี๋ยวพอมันไป gain ไป multi crit อะไรเงี้ย มันก็จะแรงขึ้นไปเอง ส่วนสาย cri อ่ะ สาย cri สาเหตุที่เขาอยากทำ cri bonus เยอะๆ เพราะว่าเขาอยากทำให้กล่องนี้มันบวมมากๆ แต่ว่าข้อเสียของสาย cri ก็คือ ถ้าสมมุติว่าเรา cri ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย มันจะกลายเป็นว่า เออ เราตีมี damage ครั้งหนึ่งแต่อีกครั้งหนึ่งไม่ cri คือไม่มี damage เลยอะไรประมาณนี้ก็เกิดขึ้นได้นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วในลักษณะการ scale damage อ่ะคุณจะสเกลกล่องไหนก็ได้แหละ แต่ผมจะบอกอย่างหนึ่งคือ ถ้าคุณมีแฟลตที่ต่ำมากๆอ่ะไม่ว่าคุณจะสเกลกล่องไหนอ่ะมันก็ไม่มีทางแรงขนาดนั้นได้มากเท่าไหร่อ่ะคืออย่างให้นึกถึงว่าคุณเอาหินเข้าไปมันไม่สามารถออกมาเป็นเพชรได้อ่ะคุณจะต้องเอาเพชรเข้าไปแล้วก็เจียระไนเจียระไนออกมาเป็นเพชรที่สวยใช่ไหมเออประมาณนั้นเลยครับ คือ skill ไหนที่มี flat damage ที่ต่ำคุณต้องคิดเลยว่าแย่ละ skill นี้ flat damage ต่ำต้องหา flat damage จากแหวนหรือเปล่า หรือว่ามันมีวิธีการ scale gain เวอร์เวอร์หรือเปล่า หรือว่าทำ cri ได้เวอร์กว่าคนอื่นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยอืมหรือว่าถ้าเป็น Amazon เนี่ยอุ้ยทำ cri ง่ายมากเลย เราเน้น damage bonus แล้วก็ไปเน้น flat damage ดีไหมอะไรประมาณนี้มันก็จะเป็นการแบบในมุมของการทำบิวแล้ว ซึ่งผมน่าจะไม่ได้ลงรายละเอียดในบิแต่ว่า สี่ กล่องเนี้ยเวลาเราไปดูบิวคนอื่นเราน่าจะเข้าใจว่าแบบอ๋อคนนี้เล่น cri อ๋อเนี่ยเขาทำ cri damage แบบเบิ่มๆเลย แล้วเขาใช้ skill แบบ Lightning Arrow แล้วธนูเขาแบบดีมากเลยนะ เขามี flat damage ที่เยอะทำให้พอ flat damage เนี่ยผ่าน multiplier นิดๆหน่อยๆใน passive tree เขาแล้วไปเจอ cri เนี่ยมันก็ทำให้ damage เขาแบบเยอะมากๆอ่ะมันก็เป็นอะไรประมาณนี้แหละครับที่ผมอยากจะอธิบายให้ฟัง ทีนี้ผมอยากจะอธิบายเพิ่มอีกนิดนึงคือ ถ้าอยากทำ damage มากกว่านี้ ไม่รวมสี่กล่องนี้ต้องทำยังไง อย่างแรกก็คือไปหาทางลดการป้องกันของ monster ให้ได้ ซึ่งผมมีอธิบายเรื่องการป้องกันในคลิปที่แล้วนะ สามารถไปดูกันได้ครับ แต่ว่าหลักๆเลยก็คือไปลดต้านธาตุมอนไหม หา penetration ไหม หรือว่า curse หรืออะไรก็แล้วแต่เออเป็นการลดการป้องกันของ monster ครับ damage เราก็จะแรงขึ้น กับอีกอย่างหนึ่งที่ไม่ได้อยู่ในสมการนี้เลยคือ skill mechanism ครับ คือไม่ว่าจะการโจมตีหรือเวทเนี่ย อย่างที่ สองรองจาก damage เลยนะ ที่ต้องนึกถึงคือ attack speed กับ cast speed เพราะว่าต่อให้คุณมี damage ที่แรงมากๆ แต่ว่าการโจมตีคุณแบบช้าเป็นเต่าคลานอะ่ะ มันก็จะแบบเออเวลาเล่นจริงมันจะรู้สึกแย่ใช่ไหม เพราะงั้นการมี attack speed ที่ดีเนี่ย ก็มีผลต่อ damage output หรือว่า damage ที่เราจะทำได้เช่นกันครับ ส่วนสายเวทก็จะมี cast speed อ่ะก็แล้วถ้าถ้าเราทำ cast speed เนี่ย damage เราเพิ่มขึ้นเวลาเล่นเราก็ไม่ต้องง้างแบบเหนื่อยๆอะไรอย่างนี้ด้วยเนาะก็เหมือนกับสายโจมตีนั่นแหละอืมอันนี้เป็นอย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกว่ามีความสำคัญต่อ damage ที่เราจะทำได้เหมือนกัน ต่อไปครับเรื่อง skill mechanism นั่นก็คือการ shotgun ของ projectile ครับคำนี้จะได้ยินบ่อยในวงการ เอ อาร์ พี จี นะผมคิดว่า คือถ้า skill ไหน shotgun เนี่ย จะทำ damage ได้เยอะกว่าคนอื่นอ่ะผมยกตัวอย่าง skill freezing salvo แล้วกัน freezing salvo เนี่ยมันเป็นการยิง projectile อะลงพื้นเนาะแล้วมันจะมี เอ โอ อี อ่ะอ่ะแล้ว เอ โอ อี ที่ระเบิดตรงนั้นอ่ะมันสามารถ overlap กันได้ อันนี้เรียกว่า shotgun ซึ่ง skill ที่ shotgun ได้อ่ะมันมีโอกาสที่จะแรงกว่า skill อื่นเสมอ เพราะว่าสมมติว่าหนึ่ง projectile ผมทำ damage หนึ่งล้านแล้วกันแล้ว freezing salvo มันดันแบบสี่ projectile เงี้ยผมก็ได้ สี่ ล้าน ผมได้ สิบ projectile ก็เป็น สิบ ล้านอะไรประมาณนี้เนาะอันนี้คือ mechanic ของการ shotgun เขาเลยชอบกันมาก แล้วก็หัวข้อสุดท้ายจริงๆแล้วคือเรื่อง damage minion ขอโทษด้วย ผมไม่เซียนอย่างแรงเลยแล้วผมไม่รู้ว่ามันสเกลยังไงนะ ผมรู้แค่ว่าอย่างเดียวเลยคือถ้าจะทำให้ minion เก่ง เราจะต้องหา mod ที่มีคำว่า minion อยู่ใน mod เท่านั้น เช่นถ้าเราหา increase damage ธรรมดาเนี่ย minion เราจะไม่ได้ damage แต่ถ้าเราหาแบบ minion increase damage อะไรประมาณเนี้ยหรือ minion life อะไรประมาณเนี้ย minion เราจะได้ด้วยครับ ผมรู้แค่นี้เลย ถ้าใครเซียนก็แนะนำผมด้วยนะครับอ่ะสำหรับเรื่อง damage อ่ะมันก็ประมาณนี้แหละครับ ผมก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ น่าจะเป็นพื้นฐานที่ดีในการเวลาดูบิวคนอื่นว่าแบบอ๋ออันเนี้ยบิวเนี้ยมันหาอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่า แล้วมันโดดเด่นในจุดไหนของ damage นะครับ แต่สำหรับวันนี้เนี่ยผมก็ต้องลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย